สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ อันนี้ยายวันก็ ก็มาอยู่ตรง ถนนนะคะ ถนนที่จะไปบ้านบึงห้วยใหญ่เนาะ ก็เส้นโป่งนะคะ ก็จะมีต้นจามจุรีนะ จามจุรีปลูกเรียงกันเป็นแถวที่สวยงามเนาะ ดูว่ายายวันทำไมถึงมาถ่ายคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ เนาะ มาดูกันนะคะว่า วันนี้ยายวันจะมาทำอะไรกับต้นจามจุรีนะคะ บางคนอาจจะรู้นะ แต่บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าทำไมนะ ก็ต้นจามจุรีเนาะก็จะเป็น ต้นไม้นะชนิดหนึ่งที่ว่ามีประโยชน์ต่อ ต่อการที่เราเอามาทำปุ๋ยเนาะทำปุ๋ยนะ เราจะเห็นตาม ตามร้านค้าที่เขาขายปุ๋ยนะ ขายดินนะเขาจะพูดว่า อันนี้ดินผสมจามจุรีนะคะ ใบจามจุรี ใบหูกวางอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ยายวันก็ก็จะมา จะมาเก็บ นะ จะเก็บ จะมาเก็บไอ้เนี้ยแหละ ใบจามจุรีนี่แหละนะ ยายวันจะมาเก็บใบจามจุรีนะ เพื่อจะเอามาทำ เพื่อจะเอามาทำปุ๋ยนะ เพื่อจะเอามา เพื่อเพื่อที่เราจะเอามาทำทำไอ้อันนี้เนาะทำอะไรเนาะนี่โอ้ยเนาะทำ ทำปุ๋ยเนาะผสม ผสม ผสมดินนะ หลังจากที่เราเราได้ดูแล้วว่ามีการผสมใบจามจุรีนะเราก็ยายวันก็จะมาเก็บนะ เก็บไปหนึ่งกระถุงเนาะ เก็บไปหนึ่งถุงเพื่อเพื่อที่จะเอาไปทำนะ เพื่อที่จะเอาไปทำเนาะ อันนี้ก็คือนะ นี่สมัยเมื่อก่อนฝักเขาก็จะเอาไปให้วัวกินนะ นี่นะ นี่นะ สมัยเมื่อก่อนนะฝักนี้เขาก็จะเอาไปให้วัวกินเนาะ เดี๋ยวนี้ปือนี่เดี๋ยวนี้ใบมันเราก็จะไปทำ ผสมกระดินนะผสมกระดินเพื่อเพื่อเอาไปใส่ต้นไม้นะยายวันก็มีเวลายายวันก็จะเอาไปใส่ นะยายวันก็จะเอาไปใส่ พวก ว่านพวกว่านพวกต้นไม้ของยายวันเนาะก็พอดีอันนี้มันเป็นทางผ่านเนาะยายวันก็ก็เลยจะมาเก็บไปนะคะก็เราไปดูกันนะคะว่าการที่เราซื้อปุ๋ยซื้อดินเขาก็จะเขียนว่าผสมใบจามจุรีผสมใบหูกวางนะก็มีประโยชน์นะคะ จามจุรีก็เรียงแถวอย่างสวยงามนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ ยายวันก็ฝากให้ทุกคนนะ <coughs> ทุกอย่างนะต้นไม้ใบไม้ก็ก็เป็น ทรัพยากรนะทรัพยากรธรรมชาตินะ ของประเทศไทยที่เราสามารถเอามาเปลี่ยนแปลงได้เป็นวัตถุดิบในการปลูก พืชนะปลูกต้นไม้ปลูกบอนปลูกสารพัดอย่างเนาะแล้วก็ไปผสมกับมูลสัตว์นะ ก็ยังไงก็ฝากให้ทุกคน นะเข้ามาชมคลิปยายวันพัทยาชาแนลจด กด ไลค์กดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายวันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะเนาะอันนี้เราเราก็ได้แล้วนะ เราได้แล้วเนาะ แต่มันเป็นดอกนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปผสมเนาะไปซื้อไอ้ไอ้นั่นมาผสมดินนะ ซื้อดินมาผสมนะก็ร้านค้าเขาก็เอาอย่างนี้แหละนะ เอางี้ไปผสมแล้วก็สับสับสับให้มันละเอียดที่จริงเขาจะต้องเอาใบใช่ไหม ใบแต่แต่นี่ใบใบมันไม่ค่อยมีไงทุกคนเนาะใบ มันใบมันไม่ร่วงแล้วเพราะมัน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 อันนี้ใบใหม่นะ มันแตกใบใหม่ก็ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้แหละนะ เราไม่ได้เอาไปขายเนาะเราไปใช้เองนะอันนี้ก็เยาวันก็ ก็มาเอานะใบจามจุรี ดอกจามจุรีใบจามจุรีเพื่อเอาไปใส่ เพื่อเอาไปใส่ ผสมนะผสมกับมูลสัตว์ เอาไปใส่ว่านที่บ้านแล้วใส่ต้นไม้นะคะ